หลังจากปาร์ตี้กันมาอย่างหนักหน่วง เราก็เริ่มต้นวันที่ 2 ของกิจกรรม Let's Hang Out in South Korea โดยเครื่องดื่มแฮง Travel Design Air และ Z PAY TV กับเครื่องดื่มแฮง Original ทำให้มั่นใจว่าปาร์ตี้แค่ไหนก็ไม่มีแฮงอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศพา 40 hangster มาเซลฟี่กันในย่านเมืองเก่านั่นคือย่าน Bukchon ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คล้ายกับย่านราชดำเนินนั่นเอง ตกเย็นวันนี้เราได้มีโอกาสล่องเรือลอดสะพานน้ำพุสายรุ้งหรือสะพานบันโพเพื่อรับประทานอาหารค่ำพร้อมชมความงามสองฟากฝั่งแม่น้ำฮัน ซึ่งใน 1 ปีจะมีแค่ 6 เดือนเท่านั้น และก็มาถึงไฮไลท์ของวันนี้ที่ 40 hangster จะได้ไปปาร์ตี้กันที่คลับน้องใหม่มาแรงอย่างคลับ Answer นั่นเอง
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาที่ Answer เมื่อวานเนี่ยเรากลับกันตี 3วันนี้กะว่าจะกลับตีเท่าไหร่ฮะ
ตี 4ครับ
ตี 4ความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจะเป็นยังไง Answer รออยู่ครับ
และแน่นอนว่าปาร์ตี้หนักๆอย่างนี้ต้องมีเครื่องดื่มแฮงเป็นตัวช่วยให้ปาร์ตี้ได้ยาวนานไม่มีแฮงเพื่อเก็บแรงไว้เที่ยวต่อในวันรุ่งขึ้น ส่วนความสนุกจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง Z PAY TV สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ขอขอบคุณเครื่องดื่มแฮงมีแฮงไม่มีแฮง Travel Design Air ผู้เชี่ยวชาญทัวร์เกาหลีอย่างแท้จริง Z PAY TV บริการเติมช่องของคนฉลาดเลือก